ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนไหมคะ วันนี้นะคะจะมาให้ดูสังขยาฟักทองนะคะ เป็นฟักทองที่ปลูกขึ้นเองที่สวนนะคะ อันนี้เลือกไซส์ที่มันเข้าหม้อได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ แต่เคสนี้ไม่ได้ใส่ใบเตยนะคะ เพราะว่าที่นี่ใบเตยยังไม่ขึ้นค่ะ ต้องเอ่อเหมือนทำสไตล์ฝรั่งเนาะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ล้างฟักทองให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามีเชื้อราหรืออะไรเชื้อติดมาด้วยค่ะ ล้างสะอาด เอาผ้าเช็ดนะคะผ้าเช็ดทำความสะอาดค่ะ สองเช็ดให้แห้งนะคะ สองเช็ดให้แห้งค่ะ ผ้าเช็ดสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ เช็ดให้หมาดค่ะไม่ใช่แห้ง โอเคค่ะ แล้วก็จะเจาะนะคะ ก็หามีด หามีดเผื่อเจาะค่ะ เจาะดูนะคะ ยังไม่ขาดนี่ นี่นะคะ เจาะดูอ่าโอเคออก อันนั้น อย่าเจาะให้รูแตกเลยรูแตกแค่นั้น พยายามอย่าให้ปลายมีดลงไปทิ่มข้างล่างเดี๋ยวรูรั่วค่ะ นี่นะคะฟักทองของเราเนื้อ อัดแน่นเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คว้านไส้ออกเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ พยายามควักให้สะอาด อันนี้ไม่สะอาดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ เอาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีฟักทองค่ะ นี่ค่ะ ฟักทอง ที่คว้านไส้ออกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำไอ้กะทินะคะ น้ำกะทิหรือใช้นมข้นแทนก็ได้นะคะ นมข้นจืดค่ะ นี่ไข่ไก่นะคะ ไม่มีไข่เป็ดนะคะ ที่นี่หา หายาก ใช้ไข่ไก่แทนค่ะ อันนี้ แต่ไม่มีใบเตยนะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่ใบเตย อันนี้ ค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ตอกไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ ทำแบบง่ายๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก สอง สาม ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่หกลูกค่ะ เพราะข้างในมันกว้างแล้วแต่ไซส์ของฟักทองนะคะ เพิ่มหรือลดไข่ไก่ค่ะที่สองนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้านะคะ ไม่ใส่มันมากประมาณห้าช้อนชาสี่ห้าช้อนโต๊ะเกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ แล้วก็น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิหรือใช้นมข้นก็ได้ค่ะนมข้นจืด ประมาณร้อยห้าสิบมิลลิลิตรร้อยสี่สิบ ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ ผสมเสร็จนะคะ พยายามอย่าให้มันเป็นฟองนะคะ อันนี้มันเป็นแล้วแต่ต้องทิ้งไว้อีก หลังจาก ใส่นี่ค่ะ หาตะแกรงที่รูถี่กว่านี้นะคะ เปิดกอง อะไรออกเยอะเห็นไหม มีเศษเยอะค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วก็เทใส่นะคะ เทใส่ฟักทองเลยค่ะ อย่าให้เต็มมากนะคะ มันจะล้น เวลามันสุก อันนี้กะมา <laughs> กะมาพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องเต็มมาก สุดยอดเลย กะมาไข่ห้าลูก นี่ค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เหลือไว้ประมาณหนึ่งข้อนิ้ว ไม่งั้นมันจะล้นเวลาสุกค่ะ แล้วก็ให้มันเซตตัวก่อนนะคะ เพราะว่ามีฟองค่ะ นิดหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีเก็บไว้ก่อนนะคะ หาซึงนะคะ หาซึงแบบนี้นะคะ ใส่น้ำในหม้อ หรือซึงอะไรที่แบบใครมีอะไรก็สองชั้นนะคะ ใส่ได้นะคะ นี่ ตามสะดวกค่ะ ตามมี อันนี้ก็ใช้ได้ หม้อหุงข้าวแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้หม้อหุงข้าวแนะนำเลยค่ะ เอามาจากที่ไทย นี่ เริ่มเดือดแล้วนะคะนี่ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะฟักทองที่มีไข่น้ำไข่ไก่แล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็นึ่งไว้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ มาเปิดฝาหม้อออกดูนะคะ นี่ อุ้ยน้ำ แล้วก็ยกลงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนกินแล้วนะคะ นี่ นี่ อืม ร้อนนิดนึงนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ อร่อยสุดๆ ฟักทองเนื้อเหนียวมากเลย ฟักทองมันเหนียว สุดยอดเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย